สนับสนุนโดยดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
นิตยสารไทม์ของสหรัฐอเมริกาได้เลือกนางแองเกลา แมร์เคิล ผู้นำของเยอรมนีเป็นบุคคลแห่งปีประจำปีนี้นะครับโดยการยกย่องความเป็นผู้นำและความยืดหยุ่นของเธอในภาวะที่ยุโรปต้องเผชิญกับความปั่นป่วนของค่าเงินยูโรและวิกฤตผู้อพยพ นิตยสารไทม์อธิบายว่าปีนี้เป็นปีที่นางแมร์เคิลตกเป็นข่าวมากจนน่าเหลือเชื่อ เธอมีเรื่องราวที่ต้องทำและบริหารจัดการที่อาจจะมากกว่าทุกคนบนโลกใบนี้ ไล่ตั้งแต่การพายุโรปให้พ้นวิกฤตหนี้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงการจัดการกับผู้อพยพนับล้านคนที่เดินทางเข้ามาในยุโรป ซึ่งทั้งหมดต้องอาศัยภาวะผู้นำที่ปัจจุบันเป็นสิ่งที่ขาดแคลนมากในโลกใบนี้ นางแมร์เคิลได้รับเลือกเหนือคู่แข่งคนอื่นๆซึ่งรวมถึงนายอาบูบากาอัลบักดาดีผู้นำกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ที่ตามมาเป็นอันดับ2และนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐที่ได้อันดับ3นายทรัมป์มีปฏิกิริยาทันทีโดยการทวิตข้อความว่าเขาได้บอกทุกคนแล้วว่านิตยสารไทม์ไม่มีวันเลือกเขาเป็นบุคคลแห่งปีถึงแม้เขาจะมีความโดดเด่นมากก็ตามแต่พวกเขากลับเลือกแมร์เคิลซึ่งเป็นคนที่ทำลายเยอรมนี นอกจากนี้มหาเศรษฐีปากกล้าคนนี้ยังให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ CNN ว่าเขาประหลาดใจกับการจัดอันดับของนิตยสารไทม์พร้อมวิจารณ์นางแมร์เคิลว่าเป็นคนที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งดังกล่าว ในที่สุดปอทฤษฎีก็ต้องรับรู้ความจริงที่อาจจะเป็นข่าวร้ายที่สุดในชีวิต เขาไม่มีขาข้างซ้ายอีกแล้ว และนี่เป็นข่าวร้ายที่ยากที่สุดสำหรับคนในครอบครัวของปอในการสื่อสาร
ที่บอกว่าใช้เวลารักษาเดือนกว่าๆถือว่ายากแล้วนะครับทีมแพทย์ใช้ความพยายามทั้งหมดครับในการรักษาแต่สิ่งที่ยากกว่าจากนี้คือคนที่จะต้องเข้าไปบอกว่าจากนี้ไปขาซ้ายของคุณปอทฤษฎีนั้นจะไม่เหมือนเดิมและเรื่องนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ถ้าสมมุติว่าเกิดกับคนในครอบครัวของเราครับ และคนที่ต้องทำหน้าที่สื่อสารข่าวร้ายนี้ก็คือภรรยาโบหรือแวนด้าสหวงศ์ซึ่งมีคำแนะนำและการช่วยเหลือจากจิตแพทย์ที่จะคอยสังเกตอาการทั้งญาติและผู้ป่วย สภาวะร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่แพทย์ผู้ทำการรักษาต้องคำนึงถึงมากที่สุดแต่การทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดการยอมรับทั้งญาติและผู้ป่วยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากรรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตให้ข้อมูลกับชั่วโมงที่16ว่าการทำความเข้าใจกับสภาพจิตใจของผู้ป่วยและญาติที่จำเป็นต้องมีการตัดอวัยวะเพื่อทำการรักษาชีวิต ว่าขั้นตอนเหล่านี้มีความจำเป็นตั้งแต่การเตรียมความพร้อมโดยแพทย์ผู้รักษาต้องทำความเข้าใจกับญาติและผู้ป่วยซึ่งจะมีการพิจารณาตามลักษณะเฉพาะของผู้ป่วยแต่ละรายและมีการประเมินร่วมกัน การให้ข้อเท็จจริงแพทย์จะชี้แจงความจำเป็นในการรักษาและขั้นตอนต่อผู้ป่วยและญาติแม้บางครั้งผู้ป่วยจะรับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายก็ตาม การติดตามปฏิกิริยาของผู้ป่วยจะมีการแบ่งเป็นปฏิกิริยาปกติและไม่ปกติ ซึ่งตามธรรมชาตินั้นเมื่อมนุษย์ต้องสูญเสียอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต ขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับรู้ ระยะเวลาในการปรับสภาพร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยด้วยที่สำคัญคือกำลังใจจากญาติและแพทย์ในการปรับตัวของผู้ป่วย การฟื้นฟูร่างกายและจิตใจผู้ป่วยบางรายสามารถดำเนินการขั้นตอนนี้ตั้งแต่เริ่มดำเนินการข้อ 2 และข้อ 3 ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องมีการทำเข้าใจหลังการรักษาโดยจะมีการทำกายภาพบำบัดและเลือกอุปกรณ์รวมถึงทดสอบอุปกรณ์ทดแทนอวัยวะด้วย โดยปอทฤษฎีนั้นได้เข้ารักษาอาการไข้เลือดออกเป็นเวลากว่า 1 เดือนและทีมแพทย์ตัดสินใจที่จะตัดเท้าซ้ายบริเวณเหนือข้อเท้าในคืนวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งหลังจากมีการแจ้งข่าวนี้ทางทีมแพทย์ระบุว่าปอทฤษฎีรับทราบแล้วและไม่มีอาการตกใจหรือเสียใจแต่ประการใด ขณะที่การทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในการติดตามอาการของผู้ป่วยที่เป็นคนมีชื่อเสียงนั้นแพทย์หญิงพรรณพิมลระบุว่าต้องยอมรับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนว่าเป็นการนำเสนอข่าวสารต่อสังคมแต่ขอแนะนำว่าการทำหน้าที่ใดควรเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยเพราะบางครั้งอาจไปรบกวนคนอื่นได้และการทำหน้าที่ในช่วงเวลาดังกล่าวควรใช้โอกาสในการนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมด้วย กัญชาทุกคนรับรู้ดีนะครับว่านี่คือสารเสพติดครับและในบ้านเราก็บัญญัติเอาไว้แบบนั้นแต่ว่าทั่วโลกครับกำลังมีการเรียกร้องว่าอยากจะให้กัญชานั้นถูกกฎหมายส่วนในบ้านเราเสียงเรียกร้องนี้น้ำหนักนี้ดูเหมือนว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีเสียงออกมาจากหน่วยงานที่ดูแลด้านยาเสพติดอย่างปปส.ที่บอกว่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับ
เราต้องยอมรับว่า ยาเสพติดเนี่ยมัน จะให้มันหมดไป จาก โลกหรือเมืองไทยเราเนี่ยมันไม่ได้หรอกฮะ มันก็เป็น เหมือนกับเป็นการใช้ชีวิต สามัญประจำวันของผู้คนซึ่งมันก็เป็นความต้องการส่วนหนึ่ง เหมือนบุหรี่ทำไมเราก็อยู่คนสูบบุหรี่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไร ถามว่า โทษบุหรี่กับโทษกัญชามันก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ทำไมเรายอมรับได้ เหล้าก็เหมือนกันแต่ต้องใช้ ให้ถูกต้องอยู่ในลิมิตที่อยู่ควบคุมได้ มันก็จะไม่เกิดโทษ ตรงนี้แหละกฎหมายฉบับนี้ถึง ต้องเกิดขึ้นตรงนี้ขึ้นมา ก็จะเปิดแนวทางต่างๆที่จะมาปรับปรุง ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
จำนวนผู้ใช้ยาเสพติดทั่วโลกมีประมาณ 160 ถึง 330 ล้านคน ตามข้อมูลของสหประชาชาติ World Drug Report 2015 ในจำนวนนี้มีผู้ใช้กัญชามากถึง 70-80% และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะหลายประเทศกำลังเปลี่ยนนโยบายใหม่ให้ใช้กัญชาได้ในทางการแพทย์ และผู้ใหญ่ทั่วๆไปสามารถเสพกัญชาได้ ท่ามกลางกระแสกัญชาถูกกฎหมายในหลายประเทศ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ณรงค์ รัตนานุกูล แสดงท่าทีสนับสนุนเรื่องกัญชาถูกกฎหมาย และเห็นว่าการเสพกัญชาแบบพื้นบ้านไทยที่เคยมีมาในอดีตไม่ได้เป็นอันตรายมากนัก
กัญชาจริงๆแล้วเนี่ย ผมเรียกว่ามันเป็น ยาเสพติดแบบพื้นบ้านนะกัญชากระท่อมพวกเนี้ย ถ้า เสพแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่า อะไรใช้แบบท้องถิ่นเนี่ย อันตรายไม่ค่อยมีหรอก แต่พอ ไปเอามา แบบมาสังเคราะห์มา ปรับใช่ไหมฮะ กระท่อมก็ไปต้มทำน้ำ4x100ผสมอย่างอื่นกัญชาก็มาสกัด ใช่ไหมฮะเป็นยางกัญชา ตรงเนี้ยความเข้มข้นอะไรต่ออะไรมันก็เกิดขึ้นมากโทษมันก็เกิดขึ้น
ในขณะที่คนเสพอย่างนายบรรทูล นิยมาภา ประธานเครือข่ายผู้ใช้กัญชาแห่งประเทศไทยยืนยันว่าตัวเขาเองใช้มาหลายปีไม่ได้มีปัญหาสุขภาพ
ใช้กัญชามาอย่างเนี้ย อายุผม60 ปี ผมใช้กัญชาตั้งอายุ13บวกลบผมใช้47 ปี ผมก็ใช้เรื่อยๆผมแหละ ใช่ไหมแต่ผมมีการออกกำลังกายการรีแลกซ์อะไรนี่ตาม ได้ผมเป็นนักกีฬา ใช่ไหมก็ปกติผมก็ยังเล่นกีฬาอยู่ได้
แม้หลายคนจะอ้างว่าสูบกัญชาไม่มีโทษมากนัก แต่จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่าผู้เสพกัญชาโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีสาร THC มาก เข้มข้นสูง มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆ เช่นภาวะซึมเศร้า โรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด โรคจิตประสาทหลอน หรือเสพติดจนถอนตัวไม่ขึ้น รูปแบบการให้ใช้กัญชาของรัฐโคโลราโดสหรัฐกำลังเป็นที่สนใจรัฐนี้เป็นรัฐแรกในสหรัฐที่ให้มีการซื้อขายกัญชาในปี 2557 โคโลราโดเริ่มใช้กัญชาทางการแพทย์ในปี 2543 ผู้ป่วยมีกัญชาติดตัวได้ถึง 2 ออน ต่อมาเปิดช่องมากขึ้นให้คนที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไปซื้อกัญชาได้วันละไม่เกิน 1 ออนหรือประมาณ 28 กรัม และปีนี้มีร้านค้าปลีกประมาณ 300 แห่งได้รับอนุญาตให้ค้าขายกัญชา จากผลการศึกษาทางการแพทย์ในรัฐโคโลราโดพบว่ามีผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดกัญชามากขึ้นมีผู้เข้ารับการรักษาเบื้องต้นจากโรงพยาบาลมากขึ้นกว่าอัตราเฉลี่ยของทั้งประเทศคดีความเกี่ยวกับกัญชาลดลงตามคาดในขณะที่ด้านรายได้ของรัฐนั้นรายได้จากภาษีกัญชาพุ่งขึ้นสูง ในยุโรปประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ให้เปิด coffee shop ซื้อขายกัญชาถูกกฎหมายมาประมาณ 40 กว่าปีคอเดียฮินเตอร์เซียชาวเนเธอร์แลนด์กล่าวว่ารัฐบาลของเธอและประชาชนพึงพอใจกับการทำให้ทั้งอาชีพบริการทางเพศและกัญชาถูกกฎหมาย
Because the numbers in the end are positive. It's not high on the political agenda in the Netherlands to change this because it works and it works well. The only thing what our politicians, some of our politicians are concerned about is that it creates tension with the neighboring countries. So that's where the change in law comes from. From nowadays, in the neighboring, like on the borders of the Netherlands, you have to show before you can buy, you have to show that you're an inhabitant of the Netherlands because they don't want tourists to come and buy and then bring it back to their country where it's illegal. Idea would be that to bring it out of the gray zone into the open and decriminalize it would make it easier to control it and would allow better control also on the quality of the marijuana and in that sense better control the health concerns of people. And I think it would, personally, I think it's a good idea.
ส่วนประเทศไทยจะเอาอย่างไรนั้นอาจจะรู้ผลในไม่ช้านี้และแม้เลขาธิการปปส.แสดงท่าทีเห็นด้วยกับแนวคิดใหม่แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้รับความเห็นชอบจากสังคมไทย
ต้องดูนะฮะว่าถ้าเกิดกฎหมายนี้ผ่านขึ้นมาจริงๆคนในบ้านเราจะยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับและช่วงนี้ติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ
นายปานเทพ ก้านรงรานอดีตประธานปปช.กล่าวถึงคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ 45/2558 ที่ใช้อำนาจตามมาตรา 44 มีผลให้ต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีว่าเป็นการปลดล็อกการเลือกตั้งประธานปปช.คนใหม่เพราะเดิมติดคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ 28 เมื่อมีคำสั่งล่าสุดออกมาทำให้ขั้นตอนต่างๆชัดเจนมากขึ้นโดยสัปดาห์หน้าเลขาธิการปปช.จะเชิญกรรมการชุดเดิม 4 คนและกรรมการชุดใหม่ 5 คนมาประชุมเลือกประธานปปช.คนใหม่ พลตำรวจตรีประวีณ พงศ์สิรินทร์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 และอดีตหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญายอมรับว่าได้พาครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศระยะหนึ่งแล้วและกำลังทำเรื่องขอสถานะผู้ลี้ภัยกับรัฐบาลออสเตรเลียหลังถูกข่มขู่คุกคามจากผู้ต้องหาและผู้มีอิทธิพลในท้องที่จากคดีค้ามนุษย์ซึ่งตนออกหมายจับและดำเนินคดีโดยไม่มีการปกป้องจากผู้บังคับบัญชากระทั่งต้องลาออกทั้งที่ยังเหลืออายุราชการอีก3ปี สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานอ้างแหล่งข่าวว่า Warner Chappell หน่วยงานด้านดนตรีในเครือ Warner Music Group ที่อ้างเป็นเจ้าของเพลงอวยพรวันเกิด Happy Birthday to You ตัดสินใจยอมความกับกลุ่มศิลปินและผู้ผลิตภาพยนตร์ที่รวมตัวกันเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทเพื่อขอให้คืนค่าธรรมเนียมจากการใช้เพลงนี้หลังจากเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาศาลมีคำสั่งว่า Warner ไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนื้อเพลงนี้แต่อย่างใด ทวิตเตอร์เปิดเผยว่า #Je suis Paris อยู่ในอันดับหนึ่งของแฮชแท็กยอดนิยมในปีนี้โดยแฮชแท็กนี้ถูกใช้เพื่อให้กำลังใจชาวฝรั่งเศสที่เผชิญกับเหตุโจมตีในกรุงปารีสเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีแฮชแท็ก Pay for Paris ด้วยและก่อนหน้านี้ทั่วโลกก็ร่วมติดแฮชแท็ก Je suis Charlie หลังเกิดเหตุโจมตีสำนักงานนิตยสารชาลีแอบโดในกรุงปารีสเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา
กัญชาควรที่จะทำให้เป็นพืชที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ติดตามมุมมองหนึ่งของข้อโต้เถียงนี้ในช่วงหน้าครับ